สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวยู่ตั้งประเทศแลละก็บสบายดีพี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเบิร์สุขู่สุคนเนาะมือนอน้ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์ของครูนะอันซื่อสีมอนนะจิตดาวงคือครูคนนี้เนะ่เราคอมเมนต์คอมมาตั้งแต่โดนต่นานแลและแต่คอมเมนต์คอมเมนต์ตลอดนะอา้าเมือเน่ขอจิมาขออนุญาตตอบคอมเมนต์เราจังหน่อยกันนะแล้วว่าเขาให้นายทืน เข้ามาลงทุนเพื่อน,นำเอาทรัพยากรที่ขายไปนั่นมาสร้างสาบ้านเมืองบบหมายความว่าจะขายเข้าถงผู้ใดเพราะบ้านเฮาบบมีสินค้าที่จะส่งออกขายคือบ้านเขานางเอ้ยอยากให้ย่องโยอันที่ดีก็มีอยากให้ตรงไปตรงมาแด้มีแต่ดา่าด่าลูกเดียวเขาก็มันไส้อยากให้ก็ทุกเขาภูมิใจบ้านเขาแต่ก้อนทุกก้อนนี่ เขายังยู่ได้รวยหรือจนก็ตายสุดท้ายแย่ว่ากันแหงหลายขอให้เว่าแบบสร้างสรรค์และมีมิตรอาจจะดีกวัวว่าคนลาวคือกันค่อยดีใจนําเดิอถ้าเกิดบารงเฮียนใดที่มีนายครูสลาดสลาดสอนลูกหลานเจ้านะทมืใดที่มีนายครูง้โง้เคือ,อนสีมวนนี่นะค่อยเสียใจน้าลูกพวกลูกพวกเก้าเ้อนายทือนะนให้เขามาสัมปทานเจ้าเห็นมองใดที่เขาสัมปทานและเอาเงินเข้ามาละอัน เขาเอาเงินไปพัฒนาประเทศน,นะนะค่อยถานเนี่ยดูเอาทรัพยากรออกไปบักหลาหๆนะเป็นอย่างประเทศคือ,อยังจุนแล้วก็จุนอยู่คันบ่เข้าถงตัวเองแล้วเจียไปเข้าถงไผ่มาเข้า่งคังบอกยู่ใส่ละคือว่าคางังคาดเงินเงินหมุนเวียนในประเทศสินค้าอยู่ในลาวบมีห์นะเพราะบุญโยมสร้างสาบุญโยมพัฒนาบุญโยมเฮ็ดบุญโยมให้มันเกิดขึ้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศลาวเนี่ยมีแต่นายทุนนายทุนได้กับได้นะทั้งที่ประเทศตัวเองครมีทุกอย่างแล้วของที่ส่งออกไปตั้งประเทศเป็นไม่เป็นแท่ธาตุเป็นเงินเป็นคาให้เขาสัมปทานให้เขามาลงทุนในประเทศนะเป็นอย่างประเทศคืออย่างทุกข์อยู่เป็นอย่างประเทศ,ค,ออทเเทศคืออย่างมีหนี้ลายอยู่เป็นอย่างนี้คือว่าไปล้นไปข้างหน้าเรื่อยๆ และเป็นอย่างต้องไปยังได้ไปกู้ยืมแล้วก็ไปกู้ยืมไปกู้ยืมมาตลอดจนประเทศลาวเป็นหนี้มหาศาลตัวนี้ถามในดูและชีวิตคนบ้านนอกแทนที่จะเอาเงินอันที่สัมปทานเลยว่าขายทรัพยากปรป่าไม้อะนะแทนที่จะเอามาสร้างหงเงียนหรือว่าสร้างหงหมอกหรือว่าแปลงทางให้มันดีให้มันชีวิตการสะดวกสัญจรมันชีได้สบายขึ้นนะบ่ต้องมาอ้างหรอกว่าอันสมัยเมื่อก่อนหัน มันทุกข์กว่านี่สมัยเมื่อก้อนเขาบริได้ขายทรัพยากรปาไมาบ้บริได้ขายทรัพยากรพื้นแผ่นดินบริให้เขาสมทานมืทั้งประเทศและสมัยเมื่อก้อนนะนะมันเจริญกว่านี่มันมียู่มีกินหลายกว่านี่อยู่เมื่อสมัยเมื่อก้อนนั้นถึงแม้วง่งเงินเดือนจะบริได้หลายแต่เงินกับบริได้เฟอร์ปาชซนยังหาเจ้ากิ่นข้ามนะคะเก็บผักหัางเราไม่กินได้ เดี๋ยวนี้ลหละมาเทียบเสียเดี๋ยวนี้ในน้ำก็มีสารเคมีเขาป้ากับภูกระเทพจะหัวล้นหายุคหากินกระยากขะปีบอันใดที่เจ้าเห็นว่าดีฮะนะอันใดม่องใดที่เจ้าเห็นเขาเอาเงินที่ให้ในายทุนหรือว่าสินค้าส่งออกไปอันเอากลับมาพัฒนาประเทศนะมองใดขอดแต่นึ่งบ่อนเขาไม่ได้ขออย่างไรล็อกซีมอนเขาขอหนึ่งบ่อนอมอน่อ,นนงอ,นมองใดที่เจ้าเห็นเขาเออมาพัฒนาก็าถามเนี่ยเบ้าใสเรื่องหงหมอนี่ อุปกรณ์ที่ทันสมัยกับบมีทั้งๆท,ที่มีหน่วยงานหรือว่าจากตั้งประเทศมาส้อยเหลือเงินให้ซื้ออุปกรณ์ให้มันทันสมัยให้มันทันคือบ้านเมืองเขาอะนเขาเอามาส้อยกับโบมีเลี้ยวเส้นทางรถเนี่ยทุ่งมือเนี่ยนะหน้าเขาหน้าฝนนะนี่จัหน่อยเห็นว่อนรถอันขี้ตุม่มฮะนะอันเขมทางเป็นขุ่มเป็นบ่อ อันเจ้ายากให้ค่อยย่องสิ่งที่ดีๆที่รัดเทนให้ปัจโซนนะนะเจ้ากะเอามาให้ค่อยละแม่ถ้าเจ้ามีน่ะค่อยบอกเจ้าตลอดว่าเอามาให้ค่อยได้แม่ไปหามาให้ค่อยได้แม่ค่อยกะหาจนเมื่อยแล้วค่อยกะบวเห็นค่อยกะเห็นสินมาบอกให้ค่อยไปหาสินค้าที่เขาส่งโอกก็มีค่อยกะไปหาแล้วดิให้ธาตุให้คำอันบอกเงินบอคคำป้าไม้ที่เขาไม่ท่อนไม่บักง่ายๆที่เขาโขนออกไปนะค่อยไปหามาให้เลยดิแล้วมันนี่มาถามว่า ทรัพยากรที่ขายไปมันเขามาสร้างอันเขาเอามาสร้างบ้านสร้างเมืองเขามาสร้างมองใดไปเอามาให้ค่อยเบิกเนี่ดูไปเอามาให้ค่อยเบิงนเ,าาเงนีน่เนะค่อยพจีได้ย่องนําเขาอยู่ก็ไก่พอยากเห็นคือกันว่ามองใดที่เขามาสร้างให้เลี้ยวเบื้องงเฮียนเนี่ยเด็กน้อยอันบ้านนอกบ้านหนาเนี่ยยังก็ข้อหมูข้อใกล้เลี้ยวเบื้องเส้นในเมืองกันมาหาไรหลังๆก็ให้จีนเขาะสมประทานไปเรียบร้อยไชละเงินน่ะ ทานในลูกไซด์ซนะเงินคือเพื่อยังคางแตกอยู่คือเงินยังว่าคือยังมาปะอ๊บบางประกาศเป้าๆว่าประเทศอันบบมีเงินหมุนในประเทศคือว่าประเทศอันบบมีเงินหมุนคือยังมีแบบนี้อยู่ละ่ะสัมปทานหันเขาไ่ได้เพิ่งมาสัมปทานป้าไม่ได้ขนออกไปกับโบแม่ว่าเพิ่งมาขนออกไปทรัพยากรในพื้นแผ่นดินแห่ธาตุเป็นเงินเป็นคำเป็นอีย่างต่างๆหัน เขาก็ควร้องไปหลายปีแหละมีไัยเนี่ยภูมิใจนะก็ถานเนี่ยดูว่าทุกอยู่เนี่นะประผสมใส่เงินเฟ้อเนี่ยนะมีภัยภูมิใจมึงไปถามไผ่บักซีมอนมึงไปถามไผ่ก้อนมึงไปเห็นยูใส่เขาภูมิใจเนี่ยว่าตัวเองทุกอยู่นี่ภูมิใจแล้วต้องได้ออกจากบ,บ้านตัวเองไปหาเงินเฮดเบียกอยู่ไทยไปเฮดเบียกอยู่เกาหลีญี่ปุ่นมึงไปถามไผ่กูถามเนี่ยกวนเฮานะสุดท้ายาจะรวยหรือจนมันก็ตายคือกันก็ตั้งแต่ว่าจะตายหรือจะตายซั่ว ตายด้วยสันเซินหรือว่าตายด้วยเขาทราบแซงล่ะคนรวยคนทุกทุงเมือเนี่ยนะคนเลาคือกันงูอยู่บบกว่าคนเราคือกันควรหักแพงกันคอยกับคได้ว่าให้ไผ่คอยกับคได้บอกว่าคอยไปสั่งผู้นั้นสั่งผู้นี่น่ะคอยคนได้บอกเปยไม่ค่อยสั่งไผ่คือคอมเมนต์ดีมาเขาก็ตอบดีๆคอมเมนต์ล้ำปามเขาก็จําเป็นต้องว่าดีคอมเมนต์เจ้านี่บอเม่นแต่ปเทือเดี่ยวนี่เด้อ เจ้าเฮ็ดือคนโง่พูดเจ้าเป็นฮอดครูน่ะเจ้าควรจะโง่ได้ว่าสิ่งที่ใดควรเบ้าควรเบ่าเบ้าถ้าเกิดว่าเจ้าเห็นเขาไปมาสร้างมาสะแม่นแต่หงเฮียนที่เจ้าสอนอยู่นะจะไปถามเอาไหมเจ้าไปถามอันลูกบ้านจะเบิงลูกบ้านจะภูมิใจบอกที่อันบ้านจะอยูกถุกยากปากหมองอยู่นั่นน่ะไปถามเขาไหมเป็นฮอดนายครูน่ะบนหน้าจีโง่เด้กูบ่ได้บ่จำเป็นตรงย่องยอสรรเสริญในสิ่งที่มันบ่แม่นความจริง อันพวกที่มักย่องหันเขาจะให้ยอ่องตอให้เขาพิษใ,ใดๆเขากะอยากให้ย่องเขายางให้สันเซินมั่นนืนสมเซยท่อน,นั่นแหละต้องให้เขาโบเฮต์โบหายังให้ปัสสนเขาก็ยังบังคับให้ปัสสนหันย่องย่อสมเซยมั่นยืนมัน่นเืนสมเสซยเศร้าแรงเศร้าแรงอย่างนะั้นเป็นบ้าสุติคืออยากให้คนอื่นย่องย่อสมเซยหันนะต้องเฮ็ดสิ่งดีๆให้กับปัสสซน ให้เขายู่ดีมีกินแน่โตให้มึงจะขายเพื่อนแผ่นดินออกไปนะมึงก็ต้องแบ่งให้เขากินแน่มึงจะสเต็กลากสเต็กลากไส้คนเดียวห้ายนะแบ่งให้คนอื่นแน่แบ่งให้คนทุกคนยากแบ่งให้เด็กน้อยตาดำๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาไหมแน่เฮ็ดนะแม่ในสิ่งที่ปราศซนเขาอยากใครเฮ็ดให้นะในสิ่งที่ปราศนเขาเหลือดห้อนนะเฮ็ดให้เขาเบิงในดู เงินเฟอ้อหะนะหงเฮียนหนะหงโมหนะเฮ็ดให้มันอนมีความทันสมัยขึ้นมาในดูการศึกษาหนะพัฒนาการศึกษาให้เขาในดูทั้งๆที่หลายประเทศอันก็เขาก็คือมาส่วยเหลืออยู่ทรัพยากรป้าไม้พื้นทั้งพื้นแผ่นดินก็ขายออกไปเบิดแล้วฮนะคันบอไซทงพวกกัน ขายออกไปมันสิใส่ทงไพ่บ่มบ่มืนตาาบ่งบอ่บพวกที่ขายออกไปพวกที่เซ็นให้น่ะนะมีรถมีเฮือนมีเงินฝากธนาคารจากักเท่ไใดมีส่งลูกส่งหลานไปเฮียนตั้งประเทศปันใดเนาะเดซูเฮ็ดหมูนวกตาบอดลายคันเจ้าโง่น่ะนั่งอมขี้แก้วอยู่เป็นหอดน,นายครูน่ะซี่แหละนายครูซื้อจ้างเข้ามันจะบ่มีความหูความสามารถ บ้าอดีดีล่ละอย่าเอาลูกเอาหลานไปเฮียนกับมันเด้อเดี๋ยวมันจะสอนลูกขอมพวกแก้วหันเงือก